วันนี้เรามารีวิวกันนะครับว่า Mercedes-Benz มีอาหารเม็ดอะไรให้ ไม่ใช่อาหารเม็ด box set อะไรให้ สื่อมวลชนรับประทานกันนะครับ เปิดออกมาปุ๊บ เอ้ย น่ากินเชียว คืออะไรเนี่ย เป็นแซนด์วิชไข่กุ้งนะครับ กินได้ทุกชาติเชื้อศาสนาได้หมดนะครับ ไม่ เป็นที่ขัดขวางใครนะครับ อันนี้ เป็นพัฟอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นไก่นะครับ ได้กลิ่นแล้ว น่าจะเป็นไก่ และก็มีอันนี้ทาร์ตอันนี้ เอ้ย ทาร์ตนี้ดูน่ากินเชียว น่าจะเป็นครีมชีสนะครับ เป็นสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ โอ้ อันนี้ลูกชายชอบเลย และสุดท้ายมี คุกกี้ เดี๋ยวลองบีบๆดูสิ เฮ้ย เจ๋ง เป็น soft cookie ด้วย ก็ถือว่าทาง Mercedes-Benz ก็ดูแลให้อย่างดี และเพื่อสุขภาพนะครับ มีมีดกับส้อม มาให้ด้วย มีทิชชู่มาให้ด้วย ซึ่งเชื่อว่า สื่อมวลชนที่เคารพของเราก็ ไม่น่าจะใช้ ขอบคุณครับ นี่เขาติดติ๊กเกอร์มาให้ด้วยนะ แหม ติ๊กเกอร์เบนซ์